สวัสดีครับมาอีกหนึ่งคันครับผมตัวนี้เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยอ่าลูกค้านัดติดตั้งนะครับเป็นกล่องรุ่น Pro Ai เนี่ยสายบรรทุกครับผม ขับดีกว่าเดิมแน่นอนครับ ปักตรงรุ่นครับผม S เจ็ดร้อยอันนี้เครื่องกี่แรงพี่ตัวเนี้ย
สามร้อยแปดสิบ
อ่าเป็นเครื่องสามร้อยแปดสิบนะครับผมโอเคครับผม
แต่เครื่อง E สิบสาม C จริง ๆ แล้วมันก็สี่ร้อย
อ่าโอเคครับผมนี่หลังติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นซีรีส์เจ็ด ลูกค้าก็ ใช้เป็นตัวรุ่นปุ่มกดครับผมอันนี้ตั้งไว้ที่ระดับห้าสิบครับ อ่าสังเกตรอบครับผม อ่ารอบมาไวทันใจแน่นอนครับ เนี่ยหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบครับผมเก้าสิบ อ่า ศูนย์ครับคันเร่งเดิม เนี่ย อ่ารอบก็จะช้านะครับขึ้นช้า รอประกันครับผมอ่าหลังติดตั้งเห็นผลแน่นอนครับ นี่ก็ปรับไว้ที่ห้าสิบ อ่าโหมด P บางกล่องนะครับบางรุ่นจะเป็นโหมด P โหมดปิดควันนะฮะ บางบางรุ่นรถก็จะเป็นโหมด P แล้วหรือก็โหมด S นะครับ ก็คือโหมดตัวเดียวกันครับผมแต่ถ้าเป็นตัวซีรีส์เจ็ดจะเป็นโหมด P นะครับโหมดปิดควัน อ่าโหมด H เดินหอบครับผมโหมด U เอาไว้ล็อกรอบหรือว่าล็อกความเร็วเดินทางไกลได้นะครับสำหรับรถที่ไม่มี cruise control โหมด L ครับผมล็อกขาคันเร่งกันขโมยได้ครับ Eco ประหยัดน้ำมัน O กันลื่น ก็ เอ ไอ ครับผมเป็นระบบคันเร่งระบบออโต้ครับโหมดนี้ก็ปรับไม่ได้ เข้าโหมดนี้ก็คือใช้งานได้เลยครับ อ่าขับได้เลยเขาจะประมวลผลให้เราตาอ่าตามที่เราเหยียบคันเร่งให้แบบอัตโนมัตินะครับ หรือเราชอบแบบปรับเองก็เปลี่ยนโหมดมาที่โหมด F แล้วก็ใส่ตัวเลขได้เลยครับ อ่าต้องการเขาอ่าความแรงขาคันเร่งแค่ไหนก็ปรับได้เลยครับผมเนี่ย โอเคครับผมกล่องตัวนี้ก็เก้าร้อยเก้าสิบบาทครับพร้อมติดตั้ง หรือว่านอกสถานที่ก็โทรมาคุยหรือว่าแชทมาคุยได้ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ